ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Horrorfighting Kungกับเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเล่นเกมเรามาเล่นเกมมาครับนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องอาร์เซนอลครับวู้ฮู้
เอ๊ะ
เดี๋ยวทำไมทำไมเหมือนกับผมว่า ผมพูดเร็วจังเลยเนาะใช่ไหมทุกคน ทุกคนว่า
I am เด็กกระโปรง
<laughs> โอ้ยอย่า มาทุกคน
อือน่าลอง
เดี๋ยววันนี้ วันนี้เราจะมาขุดเพชรกันนะท่านผู้ชม แล้วก็จะทำหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง แล้วก็นอนก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมปะของฟรีของฟรีของฟรี เออทำไมวันนี้ผมดีจังเลยเนาะใช่ไหมคุณอาร์ต คุณจะทำอะไรผมนั่นน่ะ ไปนอน ไปนอน นอนเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนบ้านมันเข้าหลังบ้านนะ
ครับ เออเพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนบ้านตัวสีเขียวจะเดินมาหา
<laughs> เข้ามาในบ้านด้วย <laughs>
ตรงนี้ก็มีเตียงเพิ่มนะครับนั่นก็คือคนอะไรนะมาดูหน่อย
คุณอีคุง Channel นะฮะ
คิวอัดคนตายครับ
คุณ
มีคนมาเพิ่มครับ
ใช่ฮะ
โอ้มีป้ายอยู่นี่ว่าเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อไว้ก่อน
อู้ผีเนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ทำหลายอย่างแล้วนะ
เอ อาร์ Channel
มา วันนี้เราจะมาขุด วันนี้เราจะมาขุดไว้กัน เร็ว
เดี๋ยวเมื่อน
เร็วคุณอาร์ตเร็ว แล้วเหล็ก แล้วที่ขุดเหล็กคุณมีไหมอะ
มีอยู่ในกล่อง
ผมขอหน่อยผมขอหน่อย โอเค
เข้าไปเลยครับ คุณเข้าไปก่อน
เราจะมาขุดกันสามเมตรกันนะครับ เพราะว่าตามหลักแล้วเราควรขุดกันสามเมตรก่อน แล้วก็ คุณจะทำอะไร เอ้ย
เรามาเรามาตัวตัวข้างหลังดิดูดูข้างหลังอ้ออ้ออ้อเฮลมี
ทุกคนผมโดนขัง
โอ้ my gosh อ้อไอเจ็บ ลาวาค่อยๆไหลลงไป
คุณอาร์ตอย่าทำแบบนี้
อ้ออ้อไอตาย
อ๋อมันมาหาผมแล้วท่านผู้ชมหนีเร็ว โอ้โห
ไม่น่าแกล้งคนเลย
ทุกคนมันทะลักมาแล้วทุกคน
โอเคยังครบอยู่ไม่โดนลาวาเผา กูไม่น่าเล่นเลยเลย
มันมาแล้วท่านผู้ชม
หล่อละ
มันมาแล้วท่านผู้ชม
ลาวาจะดับแล้ว
รู้มันมามัน อ๋อคนฉลาดท่านผู้ชม
ใช่ถ้าคุณโง่คุณก็จะโง่เอง
โอเค มันหมดยังคุณอาร์ต Channel เราดูตรง
ยังต้องรอให้เป็นถึงจุดขอบแมปกันถึงจะหมดอ้าวใครเอาทิเอาทอชออก
ว้าย
คุณออกแล้วคุณอย่าวิ่งไปไหน คุณอย่าวิ่งไปไหน คุณออกมา เอฟ บี ไอ มาช่วยแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมป่ะเราไปขุดลาวากันดีกว่า
อ่ะใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ขุดลาวาสิขุดเพชร <laughs> กลัวลาวาจนพูดถึงลาวาเลยเนี่ย นี่คือต้นเหตุนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ลงไปต่อนะจำ อี พี สองได้ไหมลงไปต่อ มามามาแล้วก็ run ตื้อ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 
ที่หนึ่งไปไม่บักครับผม
ใช่ครับ อี พี หนึ่งไม่มา
อย่าลืมไปดูคลิปผมจะถ่ายวันนี้ ผมล่าสุดนะครับผมก็กำลังจะถ่ายแล้วเหมือนโจโจ้นะครับ
นี่นะท่านผู้ชมเร็ว
ถ้าใครโจ้ก็ไปดูได้
คุณอาร์ Channel เร็วคุณอาร์ Channel เร็วเรามาสั่นเรามามือสั่น simulator กันเร็ว สาม สอง หนึ่ง
นึก
โอ้เม็ดแรก
ว้าว
โอ้เม็ดแรก
เม็ดที่หนึ่งขอให้ได้สองเม็ดขอให้ได้สองเม็ด
อันนี้เม็ดแรกนะคุณอาร์ Channel เม็ดแรก
ขอให้ได้สองเม็ดสองเม็ด
โอ้ยไม่ได้ สามเม็ดแล้วต้องคุณอาร์ Channel ป่ะเราขึ้นไปกันป่ะฮู้ เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยเหลืออีกสองเม็ด
ใช่ เราเหลืออีกสองเม็ด
ต้องให้ได้หกเม็ดนะถ้าได้หกเม็ดแล้วก็ หนุกเลย
โอ้ข้างบนไม่มีเสียดายมากเลยเนาะ
ค่ะจ้ะ
แบบคุณอาร์ Channel เราไปกันดีกว่า
ขุดอีกนี่
ตอนนี้มือผมสั่นมากเลยอย่าไม่ไม่ขุดคุณอาร์ Channel เราจะเก็บเราจะเก็บไว้จนที่ แบบว่าตามหลักแล้วเราควร ขุดสามเม็ดก่อน โอ้มือสั่นมากเลยผมตอนนี้เนี่ย diamond เอ้าคุณอาร์ Channel ผมผมเผลอกดเข้าเข้าแอปอื่น
อ้าว
ไอเอ็กบอกโง่ ที่ทำให้ฉันดูแย่ โอ้ยเนาะ
นี่คติ
diamond แบบว่าผมพูดนะผมบอกเลยว่าว่าทำไมผมถึงเจอแบบว่าผม ผมขุดมั่วๆแล้วก็เจอนะ
คือผมไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือกลางทะเลทรายนะท่านผู้ชม ไปเจอ diamond น่ะ นี่คือทะเลทรายนะเดี๋ยวค่อยย้ายถิ่นฐานทีหลังเพราะ ขุดหาอะไรนี่หาโคตรยากเลย
อู้ทอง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 เราเป็นคนเราเป็นคนชอบขุดทอง แล้วก็เรามาขุด
วางบันได อ้าว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะ
ทุกคนดู
เราจะ skip ไปตอนที่เราเราจะเราจะ
บล็อกแต่ละบล็อก
สมมติเราก็ skip มาแล้วเนาะ skip มาแล้ว
อุ้ยทำไมมืดจังเลยวะ เฮ้ยอ๋อ ผมไม่สบาย อือหือไม่สบาย
ตอนนี้เขากำลังแบบว่าสมมติเขากำลังตัดต่ออยู่แบบว่าตัดแบบว่าตอนขึ้นไปข้างบน
ฉันไม่ไหวแล้ว ข้าขอตายดีกว่า
โอ้มิกกี้ไม่ปิดประตู
ตายด้วยน้ำ
โอ้จะอัดคลิปอ่ะมากวนทำไมเนี่ย
เอ๊ะ อืม
โอ้ เขาต้องเขาจะอัดคลิปอ่ะ
เอ๊ะ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ตอนนี้เราได้ตัดมาตอนที่เราอยู่ข้างบนแล้วนะครับ
หิวข้าว
แล้วเราก็มาทำเพชรกันเลยนะท่านผู้ชมสาม อ่ะ เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมสามสองหนึ่งอ่ะเฮือได้ได้แล้วคุณอาร์เจเนล ถ้ามีถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เรามีเด็กเกณฑ์อยู่หน้าบ้านผม
เฮ้ย เฮ้ยดูสิเขาได้เอฟเฟกต์มาฟรีอ่ะพอตัวคาร์บอ่ะ
อู้ นี่มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
คุณอาร์เจเนลมันคือเอฟเฟกต์ด้วยเหรออ่านให้ผมหน่อยสิ
คุณคุณอยากรู้ใช่ไหมคุณดูกล่องของคุณสิ
<laughs> มาคุณอาร์เจเนลมา
เขาไม่ได้อย่างเขาไม่ได้ตั้งใจเด็กแต่มันเด็กไปเอง
คุณอาร์เจเนลโอ้
มือเขาลั่น
คุณอาร์เจเนลเนี่ยคุณอาร์เจเนลคุณอาร์เจเนล
แต่เขามาโชว์คนดูหน่อย
คู่รักเนี่ยอุ้ยคู่รักเนี่ยคุณอาร์เจเนลคู่รักเนี่ยอุ้ยเจ็บจังเลย อุ้ยเจ็บ
อุ๊ยไม่เจ็บเฮ้ย เฮ้ยมาทำอะไรกันน่ะ ตึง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  ตายพร้อมกันด้วย
มาคุณอาร์เจเนลคุณอาร์เจเนลอ่ะ ป๊อปซีเดนนี่ไง มาคุณอาร์เจเนลแล้วมาขุดกันเลยเพราะว่าเพราะว่า อี พี นี้เราจะได้ไป
นี่มีโอกาสขึ้นไป ในเทอร์
เนทาลีทีละล่า หนึ่งเม็ดเอ้ยหนึ่งหนึ่งก้อน คุณอาร์เจเนลคุณมี คุณมีลาวาไหมอะ
คุณมาดูนี่สิ
แป๊บหนึ่งนะ ไหน ว้าวไม่คุณอาร์เจเนลเราเราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่า เพราะว่า เอ้ยคุณอาร์เจเนล ดูผมขอผมขอ ไอ ลาวาหน่อยได้ไหมว่าผมจะสอน เอฟ ซี ว่าถ้าเราไม่มีที่ที่ขุดเพชรเราจะไปยังไงเงี้ย ได้ไหม ผมมีวิธีอยู่ก็แค่เราต้อง ขั้นตอนก็แค่เราต้องมีลาวาเท่านั้นแหละท่านผู้ชมแล้วแล้วมันก็สบายมาก โยนให้ผมนะคุณอาร์เจเนลโยนให้ผม
โอ้ เฮ้ยเขาได้ obsidian ฟรี พอเขาทำปุ๊บได้ obsidian เลย
อะไร อันนั้นผมขุดไง เอามา เอามา เอามาเร็ว เอา obsidian มา
เฮ้ยเรา อี พี นี้เราจะมาทำอันนี้ให้ดูไหมทำแบบที่ปั๊มหินอะ
อ๋อ ที่ปั๊มหินเหรอ ได้นะ
ทำให้ดูไหม
ขอ obsi เอ้ย ขอลาวาหน่อย
ได้เลย เจ้าต้องเรียกข้าก่อนว่าดรอด้า
เรียบร้อย ตอนนี้เรามีห้าอันแล้วเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นอันที่หก เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันจะพอไหม มา แล้วมันใช้แบบประหยัดก่อนนะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเขาจะวางอีกแล้ว
มาทุกคน เดี๋ยวผมจะมา คนชนะคนชนะคนตักมาก่อนได้ไหม มาดูไม่ work ไงไม่รู้ คุณตักมาก่อนแล้วตามผมมา เราจะมาสร้างข้างบนกัน ข้างล่างมันดูจะไม่ work
เออเดี๋ยวทำเครื่องปั๊มดีกว่า ขอเอาน้ำมาก่อนให้คน
ใช่ ไม่ผมมีอะผมมี ผมมี ผมมีน้ำแล้ว เออผมอยากได้โซนสแตน สแตนโซน sandstone เออ
มาแล้วจ้า
คนอาร์เทเนลมา เราจะมาทำกันนะ ทำงี้นะท่านผู้ชม หรือว่าขั้นตอนแรก อู้ เอ้ย ผมว่า เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันจะได้ไหม มันจะพอไหมไอ obsidian เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เรื่อง basic นะท่านผู้ชม
พอป่ะ
ถามผมได้ หนึ่ง สอง แล้วก็ ไม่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 ตรงนี้มันดูไม่สวยนะท่านผู้ชม
ไปสร้างที่อื่นเถอะตรงนี้มันดูไม่สวยงามเดี๋ยวเขามาสร้างตกแต่งมาไปหาอะไรสวยๆมาก่อน
เรามาสร้าง เรามาสร้างในบ้านกันดีกว่าท่านผู้ชม หรือว่าสร้างข้างข้างนอกดีคุณอาร์ต
ข้างนอกแหละถ้าสร้างในบ้านมันดูน่ากลัวเสียงในเธอ
อ๋อผมรู้แล้วคุณอาร์ต Channel เรามาสร้าง มาสร้างตรงนี้กันดีกว่า เราจะถนอมในการใช้ด้วยนะท่านผู้ชม ไม่งั้นเราจะ
ลาวาเหลือพอไหมลาวามีเหลือไหม
เอ่อผมต้องใช้อ่ะ
ตัวขุดอันนี้ออกตัวขุดอันนี้ออกตัวขุดอันนี้ออก ขุดอันนี้ออก
ผม ผมเว้นแล้ว มัน มันมีแค่หกอันอ่ะ
เอาไว้แล้ว
ผมไม่พอ
หกอันจัดไปเดี๋ยวมา
เนี่ยนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวกลับมานะ
ท่านผู้ชมครับ เราต้องทำอย่างนี้นะท่านผู้ชม ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากได้ทริคแบบว่าในการทำประตูนะก็คือการ อึ๊บ โอเค
ขอถังลาวาหน่อยหนึ่งอันขอถังน้ำขอถังเออหนึ่งอัน
อืม โอ้ เบ็ดผมน้อยแล้ว เย่จัดเลย ชึบ ชึบ
ผมก็น้อยแล้ว
หนึ่ง สอง สาม โอเค เหลืออีกสองก้อนแล้วผมจะ เหลืออีก เหลืออีกหนึ่งถังผมก็จะได้แล้ว ชึบ โอเคเหลืออีกหนึ่งก้อนคุณอาร์ตเอามาเลย
มาแล้วจ้าแล้วก่อน
แวะนอนด้วยล่ะคุณอาร์ต Channel เดี๋ยวผีมันมาแห่ใส่เราแล้วเรา
หก
เราประตู Nether พัง ผมกลัวเพื่อนไงไม่รู้
มี redstone ขุดด้วยนะอย่าลืมขุด redstone ด้วยนะ redstone เป็นสิ่งสำคัญมาก
ผมขุดแล้ว คุณคุณตักมาสองอันนะสองถัง
ไม่ผมจะตักมายี่สิบถัง
เอาจริงดิ
ไม่ผมตักสักประมาณ
โอ้โห ทำไมมันมืดจังเลยเนี่ย
ผมตักสักประมาณสี่ถัง
อืม สว่างขึ้น
เพราะที่เหลือผมจะเอามาทำเป็นที่คุ้มกัน
เดี๋ยวคลิปต่อไป
จากซอมบี้
ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำเราจะมาทำคลิปแบบว่าแกล้ง เฮ้ย อย่างดีกว่า แกล้งใครบางคนนะ
แกล้งคนที่มีชื่อว่า
ไม่อย่าเพิ่ง
ขอไม่สปอย
ใช่ครับ เราขอไม่สปอย มันจะเป็นคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักใช่ไหมคุณอาร์ต
ไม่ให้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไม่ได้ไม่ต้องไหวไม่ต้องไหว
ไม่ให้ อัดตาย อัดคนตายแค่นี้แหละ
อู้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุณคุณไม่ต้องใบ้ไม่ต้องใบ้เดี๋ยวเขาก็รู้เอง เดี๋ยว
ไม่จะได้รู้เลยว่า เอฟ ซี ดูดูถึงจบหรือเปล่า แล้วฟังชัดแจ๋วหรือเปล่าอันเนี้ยเพราะผมได้บอกไปแล้ว
มาท่านผู้ชมมานอนกันเร็ว ของฟรีของฟรี
เฮ้ นี่มันเป็นที่นอนของคนอื่นตื่น อันนี้ก็ที่นอนของคนอื่นตื่น
มาท่านผู้ชม คุณอาร์ตเอ้ยเออใช่แล้ว คุณอาร์ตมาเร็ว ผมคุณคุณมีเหล็กอันหนึ่งไหมอ่ะอันอันเหล็กแค่อันเดียวอ่ะ ผมขอหน่อยได้ไหม
ผมไม่แน่เนี่ย
ขอแค่อันเดียวก็พอแล้วคุณอาร์ต
เหล็กเหรอ
ใช่
ไม่มีอ่ะ
อ้าว แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวไปขโมยเหล็กเพื่อนบ้านก่อนเดี๋ยวกลับมาเอ้ยขอไปจัดการนั้นก่อน
มาท่านผู้ชมเรามาหาเหล็กกันนะ เดี๋ยวผมจะมาบอก อุ้ยเนาะมิกกี้กวน เราจะมาประจานมิกกี้กันนะว่าแล้วมิกกี้กวนผมอาทิตย์นะ แล้วถ้าเขามาคอมเมนต์อย่าลืม dislike แบบห้าร้อยกว่าครั้งนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยววันนี้
ถ้าใคร dislike ห้าร้อยกว่าครั้ง ถ้าใคร dislike หนึ่งอันผมจะติดตาม
<laughs> มาท่านผู้ชมมา เดี๋ยวผมจะ
ผมจะ
เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าวิธีการ
ถ้าใคร dislike ทุกคลิปผมจะติดตามทุกคลิป
มาท่านผู้ชม
อู้ดูกระบองเพชรสิ
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้
จะได้คุยไหมเนี่ย
ฟาร์มมันดูน่ากลัวมากเลย ตอนนี้ที่นี่มันดูน่ากลัวมาก ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้แน่
มาท่านผู้ชม
มาทำเพิ่มเติมต่อ
เราขุดไปทางนี้เลยนะท่านผู้ชม อู้ผมจะเลสโตน แล้วก็ จะทำการขุดมัน ผมมี โอเค ผมได้แล้ว เดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกัน เดี๋ยวผมไปหาเหล็กก่อน อืม ทุกคน ผมลืมบอกไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะ คลิปนี้เราขอประมาณ สิบไลค์ก็พอใจแล้ว
ว้าว
ก็เป็นกำลังใจให้ผม
สิบไลค์นิดเดียวจริง
อืมหืม คลิปนี้เราทำวันเสาร์นะ แต่ถ้าจะลง พวกเราจะลงวันจันทร์นะ แล้วผมจะลองลง ลงตอน ตอนเย็นด้วย ทุกคนจะได้ ดูกันแบบ แบบว่า ไม่มีแบบว่าไม่มีงานอะไรนะ เราจะได้แบบว่าดูไปด้วยกัน เรามาขุดนี้กัน คุณอาร์ตชแนล คุณเจอเหล็กไหมเนี่ย ผมไม่เจอเลย
ๆอือต้องใช้ลาวาถังเนี่ย
ว่าคุณอาร์ตชแนล คุณมี คุณมีเหล็กไหมเนี่ย ผมอยากได้มากเลย
มา ผมกำลังทำธุรกิจ ห้องลับอยู่
กินข้าวแล้วค่ะลูกโยนหกอ่ะ
โอ้ มึงกวนทำไมอ่ะ โอ้ ต้องกะ ต้องตัดคลิปเลยเนี่ย โคตรน่ารำคาญเลย
กินข้าวก็อิ่มหรือยังคะลูก
ที่คุณเขายังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
ไม่รู้ ก็ไปดูสิ โอเคท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นบล็อกสุดท้ายแล้วที่เราต้องทำ โอเคได้แล้วท่านผู้ชม ต่อไปก็เหลือแค่รอคุณอาร์ชแนล รอคุณอาร์ชแนลนะฮะ
คุณมีที่ขุดเหล็กไหม ที่ขุดเหล็กอยู่กับคุณก่อน
เอ่อ อืม เอาที่ขุดหินไปด้วย แล้วก็เอาที่ขุดเหล็กไปด้วย แล้วคลิปจะถัดไป
โอเคผมขอไปหาเหล็กก่อนนะไปไปเอ้ยต้องการท็อต
โอเค ทุกคนครับ ผมลืมบอกไป คลิปถัดไปเราจะทำการทำธุรกิจ ทำธุรกิจในการ หาวิลเลจเจอร์ แล้วก็เรามาทำให้วิลเลจเจอร์กลายเป็นคนนะ แล้วเราก็จะสอนได้วิธีการทำมันทำยังไง
เอ้ยแต่เราเปลี่ยนซอมบี้ให้เป็น villager ไหมสอนให้เขาดูอะ
อือฮึ
สอนให้ คนดูดูเฮ้ยเฮ้ยเรารู้วิธีแล้ว เราจะทำอันนี้ ถ้าเรามีเครื่องปรุงยาเราจะทำอันเนี้ย แล้วเราไป Nether แล้วก็ทำให้ villager ซอมบี้ villager กลายเป็น villager
ก็ใช่ไง
เพราะมันจะง่ายกว่าเอาวิลเลจจับ villager มาเป็นๆอ่ะนั่นก็คือแบบเวลาเราจะทำงานโดยใช้ villager อ่ะ
โอ้ทำไม
แล้วก็ใช้ villager ทำงาน
ทำไมมันมีแผ่นเพลงโคตรเยอะเลยเนี่ย เออทุกคน ผมว่าเราจะไม่ตัดไปแล้วดีกว่า คุณ อ้าว ที่ขุด ที่ขุดเพชรผมหายไปไหนอะ
ฮะ
ไม่ผมตายแล้วของตกอะอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
คุณไปหามาเลยถ้าหายคือร้องเลยนะ
อือฮึ
ถ้าร้องถ้าร้องคุณผู้ชมก็จะ
อย่ามายุ่งเลยมิกกี้
เฮ้ย คุณมานี่ด่วนเลยผมเจอของดีมาเร็วๆคุณ
อืมอะไร
เอาที่คุณเห็นมาเร็วๆผมเจอของดีผมเจอของดีผมเจอของดี
อย่าบอกนะว่า
ที่นี่เป็นที่ที่ดีมาก มันเป็นสิ่งที่ดีมากคุณเอาที่ขุดเพชรมาด้วยแหละ
คุณอย่าเพิ่งขุดนะผมขอไปดูก่อน ไหนแป๊บนึง
ผมเจอบางอย่าง
แป๊บนึงผมขอหาก่อนมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
ผมเจอของดีมาก
คุณผมขอทายนะเพชรใช่ไหม
ฮะ
เพชรใช่ไหม
ไม่ใช่เพชร ไม่ใช่เพชรมันเป็นของที่ดีมาก
อ๋อ spawn ใช่ไหม spawn
ไม่ใช่สปอน เป็นเหมือนรางรถไฟอะแต่จำได้ใช่ไหม
อ๋ออามาดอนไมไมคาร์ดไมชาร์ด
ใช่โคตรดีเลยนะไปขโมยรางรถไฟเขาได้ด้วย
เออผมเอ้ยผมเจอแล้ว
ดีมากดี
โคตรเนียนเลยคุณอาร์เชนลอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยคุณอาร์เชนลโคตรเนียนเลย
โคตรเนียนเลยอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยเห็นไหม คุณดูข้างหลังสิโคตรเนียนเลย เนี่ยมันอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยเห็นไหมโคตรเนียนเลย
อะไรเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูสิคุณก็มาดูสิ
<laughs>
<laughs> มาไปมาดิครับมาดิครับมาดิครับครับผมต้องการมัน ต้องการขอ
ขอซ่อมหน่อย
ของที่มัน drop นะ
ไม่ดอก
ไม่ drop
ไปน้ำจมป่าเราไปเราไปหาอามาดอนไมคาร์ดกันดีกว่า
เสียดาย โอเคเราจะไปเจอของดีเฮ้ยเราเอาโล่ไปด้วยมันน่ากลัวมากที่นั่นน่ะ
ไม่ชาร์จ
มันน่ากลัวจริงๆนะท่านผู้ชมถ้าใครใจอ่อนอย่าเข้าไปนะ เพราะมันน่ากลัวมากที่นั่นน่ะมันเสียงนี่แบบ ตื้ออะไรไม่รู้โคตรน่ากลัวเลย
ไปเราพร้อมมาละกับการผจญภัย
เอาละเอาละไปไปไปตัวมาตามเขาดิตัวต้อง ตัวต้องให้เขานำหน้าเพราะตัวไม่รู้ทาง มาตามมาตามทางอยู่นี่
อืมยังซับซ้อนเลยนี่
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อทางนี้
คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม
อู้ เปิด
ของดี
คุณมีทอดไหมอ่ะ เฮ้ยผมเจอเหล็ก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 
มีดิ ยี่สิบ อุ้ยเก็บ อุ้ยมีเหล็กใต้รถไฟด้วย
เราจะได้
มีเหล็กใต้รถไฟ
เอิมคุณอาร์ต บ๊ายบาย
อุ้ย คุณอย่าทิ้งผมไป
เฮ้ยคุณอาร์ตมีมีลาวาด้วย แล้วมีโอกาสที่จะเจอ อะไรนะสตองโฮสตองโฮสตองโฮแล้วก็มีโอกาสเจอ
ไดมอนด์
diamond เยอะเยอะมาก
ไม่นี่ลาวา
โอ้ยทุก
ขอให้เจอกล่องเลยนะนะกล่อง
โอเคโอเค
กล่องโชคดีเฮ้ยคุณมาหากับผมเลย มาหากล่องกัน
คำนึงคุณอาร์ตเรามาไล่เก็บเก็บเหล็กก่อนตอนนี้เราขาดแคลนเหล็กมาก
อุ้ยช่วยผมด้วยผมตก ช่วยผมด้วยผมอยู่ไหนไม่รู้
เอิมคุณอาร์ตแบตผมใกล้หมดแล้ว ผมว่าผมต้องใช้แบตไปด้วยเล่นไปด้วยละ
ช้า
ผมว่าผมใกล้ต้องใช้แบตไปด้วยเล่นไปด้วยละแต่ท่านผู้ชมอย่าทำตามนะเพราะว่า มันมีเสี่ยงต่อการทำให้สายชาร์จแบตของคุณพังได้นะแล้วก็รวมถึงโทรศัพท์ของคุณพังได้เพราะว่ามันจะร้อนมากมันจะทำให้เครื่องร้อน
อุ้ยผมเจอลาวา
คุณยังไม่ต้องเก็บไว้นั่นก่อน
คุณช่วยผมด้วยผมติดอยู่
ไหนอะ
คุณมาช่วยกับมาช่วยผมเลย ผมรู้สึกว่า ในเนี้ยมันมีของดีอยู่นะ คุณมากับผมเร็ว
ผมลืมบอกไปถ้าถ้าท่านผู้ชมเจอลาวาอะไรเงี้ยคุณคุณมีโอกาสที่จะเจอไดมอนด์สูงมาก ผมบอกแค่นี้แหละ
ใช่มันมีโอกาสมากมาคุณไปพร้อมกับผมเลยเราจะได้ไปดู
เร็วเร็ว
ก่อนนะ
มาอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้มีเสียงแบบว่าแปลกๆก็เลย ก็เลยแบบว่าตัดมา
มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน
ใช่ครับ
อยู่ที่นี่นี่โคตรน่ากลัวเลย
แต่ผมบอกเลยว่าที่นี่มีโอกาสที่จะเจอ เพชร
ไป
เพชรกับเพชรกับอะไรนะเอเมอรัลด์สูงมากตรงเนี้ย
เก็บรางรถไฟไปด้วยเก็บรางรถไฟไปด้วยเอามาทำเป็นรถไฟ
โอเคโอเคโอเค
อี พี หน้า แล้วขี้เกียจเก็บเหล็กมาทำเป็นรางรถไฟ
มาแข่งกันกินเร็ว
อุ้ยแมงมุมอีกแล้วฆ่ามันเร็วตัวนี้มันอันตรายมากมันมีพิษอะ
ใช่เขารู้อยู่
แมงมุมมา
โห
อุ้ยเจอเหล็กอะ
คิวตัวมาดูตรงนี้ดิอย่างกว้างเลย เรามาเรามาทำเราเรามาทำห้องได้เลยนะเนี่ย
โอ้อย่างกว้าง
อ่ะ